Yeah, here we go. One, two, three, let's go.
อากาศมันหนาวรอให้เธอมากอดฉัน right now นอนไม่ได้ยันเช้า คิดถึงเธอไม่ใช่แค่ครั้งคราว เธอก็รู้ตัวที่ฉันที่สลายเธอก็รู้ตัวว่าฉันกลัวเธอหายไป It make me feel so blue oh
เราพูดอะไรใน story เขาเป็นใครทำไมจับมือเธอไว้อยู่ในตอนนี้ตอนนี้กรณีที่เธอทำกันแบบนี้ Set my brain delete ให้เธอออกจากใจฉันตอนนี้และฉันจะเอาทุกความทรงจำดีๆที่เราเคยสร้างไว้
เก็บเอาไว้ในกล่องกระดาษคือรูปเน่าๆที่วาดไว้ต่างคนต่างลืมเรื่องเก่าๆไปเลยแล้วเธอจะว่าไงแต่ฉันขอยืนบนโลกใบเดิมถึงแม้ว่าเธอจะเป็นใคร รอฉันยังรอเธออยู่
I'm gonna miss you baby.
My heart ยัง only you.
ในคืนที่นอนหลับตาจินตนาตอนที่เธอกลับมาขอสัญญา
จะกอดเธอไว้ไม่ให้ไปไหนแน่นอน
ถ้าถามว่าเจ็บก็คงต้องเจ็บอยู่แล้วแหละ
ก็คนมันเคยรักกันตั้งนานก็คงต้องเจ็บอยู่แล้ว
มองเธอมี
ความสุขและตัวฉันเองก็ดีใจ
แต่เพียงเพราะมันจะยังไม่ชินน้ำตาที่มีก็มีไป
ฉันคิดถึงในตอนที่เธอนั้นมาเคยบ่นว่านอนดึก บอกให้กินแต่ของดีๆแค่มีตัวเธอมาช่วยฝึก แต่ตอนนี้ตัวเธอมันหนีให้ฉันคอยอยู่ลำพังรู้ไหมมันเหงาแค่ไหนทำไมคิดถึงเธอจัง
23 16 เธอควรจะ call me บอกว่ารักกันที่สุดทำให้ฉันหลับฝันดีร้องเพลงกล่อมเธอทุกคืนก่อนนอนให้เธอได้ฟังทุกเพลงที่ชอบ
ฉันจะเอาทุกความทรงจำดีๆที่เราเคยสร้างไว้ เก็บเอาไว้ในกล่องกระดาษคือรูปเน่าๆที่วาดไว้ต่างคนต่างลืมเรื่องเก่าๆไปเลยแล้วเธอจะว่าไงแต่ฉันขอยืนบนโลกใบเดิมถึงแม้ว่าเธอจะเป็นใคร
รอฉันยังรอเธออยู่
I gonna miss you baby.
My heart can only you.
ในคืนที่นอนหลับตา จินตนาตอนที่เธอกลับมาขอสัญญา จะกอดเธอไว้ไม่ให้ไปไหน
ฉันยังรอ
I gonna miss you baby. ในคืนที่นอนหลับตา จินตนาตอนที่เธอกลับมาขอสัญญา จะกอดเธอไว้ไม่ให้ไปไหนแน่นอน
โลกใบเดิมของฉัน
ยังคงวางไว้อยู่ตรงนั้น
หากเธอเดินผ่านมาเห็นช่วยแวะเวียนไปทักทายได้ไหมโลกใบเดิมของฉันยังคงวางไว้อยู่ตรงนั้น
เดินเข้ามา
จะกอดเธอไว้ไม่ให้ไปไหนแน่นอ น
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ FIRZTER ครับ
FIRZTER แนะนำตัวนิดหนึ่งสิจ๊ะ
ครับก็สวัสดีครับ
ทางนี้
อ๋อเล่นทุกรายการเลยมุกเนี้ย
เป็นคนตลก
เอ็นดู
บอกกับเป็นลูกแม่
เอ็นดูอีกแล้ว
ครับเอาละครับ สวัสดีครับ พวกเรา FIRZTER ครับผมเฟิร์สครับผม
ผมเชสเตอร์ครับ
จ้ารวมกันเป็น FIRZTER เอาง่ายๆอย่างนี้เลยนะลูกเนาะ
ครับ
เจอกันมาตั้งแต่ 7 ขวบเลยเหรอครับ
ตั้งแต่7ขวบเลย
ไปเจอกันยังไงครับ
ก็
คือเราเรียนเต้นด้วยกันครับในที่เดียวกันตั้งแต่
อ๋อ
7 ขวบอะไรเงี้ยแล้วคราวเนี้ยพ่อแม่ชอบนัดกันไปกินข้าว
จ้ะ
คือพ่อแม่สนิทก่อนเราครับ
อ๋อ
พ่อแม่เวลาร
อลูกไง
อ๋อ
รอลูกเรียน
รอลูกเรียน
ใช่ไหมเออพ่อแม่สนิทกัน
สนิทมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
แล้วเป็นไงมาไงมาออกเพลงด้วยกันได้ฮะ
ก็คือเหมือนว่าเราไปรายการ Last พอเราสนิทกันใช่ไหมครับ แล้วพอไปรายการ Last
ชวนไป Last Icon
ใช่ชวนไป Last
เตอร์เป็นคนชวนไปตอน Last
ใช่
ใช่
แล้วจบมาปุ๊บก็เลยไปหวัดดีครูที่เนี่ยแค่ที่แกรมมี่เนี่ยแหละครับเขาก็เลยชวนมาออดิชั่น White Music
ใช่
เราก็เลยไปออดิชั่นทั้งคู่ แล้วก็ผู้ใหญ่เห็นว่ามันมีอะไร
ครับ
เข้ากัน
ที่แบบเข้ากันก็เลยจับมาคู่โดยที่เขาไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนกันครับ
ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ้าวแต่ชอบดูโอคู่นี้นะคะ คือแต่งเองร้องเอง
ว้าว
เต้นเอง นักเลงพอ
ครับผม
ใช่ไหม
จะไม่เหลือพี่ๆเขาทำงานเลยเหรอ
ดูโอ
ครับ
เออ
แต่งเพลงเองเลยตั้งแต่ซิงเกิลแรกด้วยไหมครับ ดวงจันทร์
ตั้งแต่ดวงจันทร์เลยครับ แล้วก็อัลบั้มนี้จะมีทั้งหมด 5 เพลง
จ้ะ
ก็คือทำเองหมดเลย
หมดเลย
ใช่
แบ่งกันยังไงอ่ะสองคน
อย่างเต้ยจะเป็นแผนกแต่งเนื้อครับ
แผนก
เป็น
แผนก
เขาจะเป็นแผนกทำดนตรี
อ๋อ
ใช่
แล้วเพลงนี้จริง ๆ เพลงรอ Only You เนี่ย ตอนแรกพวกเราอาจจะไม่มีโอกาสได้ฟังนะ
ทำไมอ่ะ
เออ
ก็คือเพลงเนี้ยครับจริง ๆ คือพอเราทำใช่ไหมพอเตอร์ทำเตอร์รู้สึกว่ามันมี 10 เพลงเตอร์รู้สึกว่าเพลงเนี้ยเตอร์ยังไม่ชอบ
อ๋อ
แล้วคราวเนี้ยผู้ใหญ่อะให้ลองเอามาฟังกัน
ทุกเพลง
ทุกเพลงแล้วคราวเนี้ยเฟิร์สก็ชอบ แล้วทุกคนก็ชอบหมดเราก็เลยแบบเออมันก็เพราะดีเหมือน
มันก็เพราะดีเหมือนกันนะ
อุปทานหมู่ไปครับ
อยากจะรู้ว่าท่อนไหนที่ทำให้พี่ ๆ ในค่ายเนี่ย โดนตกจนออกมาเป็นซิงเกิลที่ 2 ของเรา เพลงรอ Only You
น่าจะเป็นท่อนฮุกครับ
มา 1 2 3
รอ
ฉันรอเธออยู่
ไม่ใช่แต่ไม่รู้อะไรอ่ะนี่ก็ตามมา
อะไร เฟิร์ส
เขาเล่นมุกเขาเล่นมุก
ครับ
ถ้าเฟิร์สเล่นงี้นะ เตอร์ โชว์ดวงตาจ้ะ1 2 3
อะไรครับเนี่ยผมก็ง่วงอยู่นะ
โอ้ยตายตาย
โอ๊ย
ศิลปินศิลปิน
มา
รอ Only You
รอฉันยังรอเธออยู่ I gonna miss you baby My heart ยัง only you ในคืนที่นอนหลับตา จินตนาตอนที่เธอกลับมา ขอสัญญา จะกอดเธอไว้ไม่ให้ไปไหนแน่นอ
ยอดเยี่ยม
ท่อนนี้แหละใช่ไหมพี่ๆเขาเลยแบบเอานี่แหละซิงเกิลสอง
ถูก แล้ว
ใช่ครับ
โดนตกเลย ถ้าใครอยากที่จะดู MV สนับสนุน FIRZTER ไปดูที่ไหนครับ
ก็สามารถติดตามเราได้ที่ IG FIRZTER นะครับ แล้วก็สามารถฟังผลงานเราได้ที่ Official White Music ครับ แล้วก็ FIRZTER Official ครับผม
นะ เห็นบอกว่ามี challenge ใน TikTok ด้วยถูกไหม
ใช่ครับ
ไปติดตามเล่นกันได้กับเพลงรอ Only You
ใช่ครับ
นั่นเองนะคะขอบคุณ
ครับ
FIRZTER ด้วยครับ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.